ฟังเพลงไหมครับ
เพลงอะไรครับ
ไม่รู้ครับเขาดีเลย อืมทุกคนกำลังจะหลับแล้ว อุ้ย ไม่ง่วงแล้ว
ดีดได้ดีมาก
ทำไมดีดกีตาร์แล้วปากขยับครับ
เฮ้ยนี่เดี๋ยวจระเข้ฟาดหาง
ดีดกีตาร์แล้วปากขยับ <laughs> แต่เป็นหมานะ
เอาฟาดหางได้แล้วกันแหละเอาว่า นี่ยืดด้วยนี่ยืดปุ๊บ
มาดิ เหมือนกลัว
นี่ฟาดหางจระเข้ฟาดหางดูซะนี่เตรียมท่าหมุน นี่ไอ้ฟาดหาง ไอ้จระเข้ฟาดหางไอ้
โดน โดนไปเลย
ไงล่ะจระเข้ฟาดหางอะน้อง
อีกคนหนึ่งจะตายแล้วล่ะ
ไอ้คนเล่นกีตาร์ว่ากูจะตายอยู่แล้วโทษทีโทษทีแหมให้เสียสมาธิโทษทีโทษที โทษที ไอ้พอดีนี้กวนตีนไงเลยอย่าจระเข้ฟาดหาง
ทำไมผมพูดอะไรผิด
เอาก็แหมบอกไอ้จระเข้ฟาดหางก็ฟาดหางไง นี่แหละเขาเรียกว่าจระเข้ฟาดหาง
ไหนมันไหนจระเข้อะเห็นแต่หมา
เขาเรียกจระเข้ฟาดหางน้องต้องเข้าใจ
ไม่เข้าใจครับพี่
ไอ้บอกเลยพี่นี่เช็คได้ทุกอย่าง
เข้าใจ
ไอ้เช็คได้ทุกอย่าง
เช็คอะไร
แค่ไว้กับเอวพี่นี่เอวพี่ไว้ยิ่งกว่าอะไรอีกเอวพี่ไวมาก นี่เขาจะเล่นเพลงแล้วนี่ ลันลาเลยแนวทะเล ฮุลาฮุลา ลันลาในทะเลฮุเลฮุเล
หุ่นเลหุ่นเล
เล่ฮุเล่ฮุเล่
ลันลาทุกเวลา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 
ลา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 
ลาลา
วากาวากาเอ
ตึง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 
เดี๋ยวคนละเพลง
อ๋อ
อันนั้นเพลงคนละเพลงไอ้นี่เพลงที่ว่าเชียว แหมเคยฟังเปล่าเคยฟังเปล่า
โคตรไม่ใกล้เคียงกันเลย ไม่เคยครับยังไม่แก่พอเหมือนกัน
เกาะสมุยนั้นมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจ
ไม่เคยครับ มาวิ่งมาแวง
โอ้ย
ดีแล้วที่มาร้องเพลงดันมาดันดอนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดันนะ
แต่คุณร้องออกมาแล้ว
อ๋อเหรอ ทำบุตรทำไว้ตอดไปตอดมาตอดเข้าไปก็เจอเงี้ยง ตอดเข้าไปก็เจอเงี้ยงตูดดำดำดำไม่ยอมนุ่งผ้า เราเคยฟังกันไหมเนี่ย
ก็อยากจะตอบคำถามเดิมนะก็อยากจะตอบแบบเดิมนะ
ตามน้ำให้เดี๋ยวตามน้ำให้
แต่มันซ้ำแล้วดิ
อืม
เอาเนี่ยก็เชฟปะถึงถึงถึง
มา ตึงตึงตึง
ชอบไม่ครับไม่ครับผู้ชาย
เชฟปะ
เคยฟังกันไหมเนี่ย
ต่อได้ ผมว่าต้องเคย <laughs> มันเคยหมดแหละเพลงมัน มันต้องเคยได้ยินตอนไม่เคยได้ฟังก็ต้องเคยได้ยิน
ดีแล้วไม่เอาเชียร์ลีดเดอร์ ทะเลแสนงามแสนงามแสนงามท้องฟ้าสีครามสดใสสดใสสดใสมองเห็นเรือใบเรือใบเรือใบแล่นอยู่ในทะเล
นะครับลองดิ
เชลเดอร์
ทะเลทะเล
ก็เดียวเลยกีฬาสี
<coughs>
หาสวยงามเห็นปู
หรืออย่าลองเวงกราบกราบกราบลูกเป็ดอาบน้ำฝักบัวทูสบู่กลางตัวอาบน้ำฝักบัวกราบกราบ
ครับครับ
ไม่มีใครขัดเลยเหรอ ไม่ <laughs> มีใครขัดเลยเหรอ
เอาใหม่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 
ตะกี้มันควรขัดนะ เขาไม่ได้แบบกราบกราบกราบลูกเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองเพราะในคลองไม่ไหวว่าแม่งไม่มีใครขัดเลยอะ
ว่าในหูปูปลา
แหม
เอาใหม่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 
แล้วมีน้ำเต้าไหม
มีแต่น้ำนม
น้ำ
อ๋อ
น้ำเต้าแล้วมีอะไรอีกครับ
ปูปลา ไอ้นี่มันเล่นไม่เป็นนี่มัน
เสือ
ฉีกพูดแกว่ามันฉีกไปทางอื่นอะไอ้แฮมสเตอร์ตัวนี้มันฉีกไปทางอื่นพูดแกว่ามันไม่ได้แบบน้ำเต้าปูปลาอะไรเงี้ยเออเนี่ย
ปูนาคากี
มันฉีกไปทางนมอะไรของมันก็ไม่รู้ ไม่รู้จะส่งให้มันยังไงเลย ไอ้คนข้างหลังก็คุยดิสนะที่เงียบๆไปไม่ใช่อะไรคุยดิส พี่ก็สาวอยู่
รู้ได้ไงรู้ ดีเลย
<laughs> ทำไมจะไม่รู้ เอ้ยชาวล็อกมาแล้ว ตอนนี้ครับฝ่ายแดงกับฝ่ายเหลืองกำลังต่อยกันครับโอ้โหตอนนี้ฝ่ายแดงต่อยไปแล้วโอ้โหตอนนี้ฝ่ายเหลืองเตะกันเข้าไปแล้วครับโอ้โห
เอาแล้วตอนนี้เขากูโอ้โหตอนนี้แบบก้าวเข้าเลยเข้าเลยครับผม
แหม
ไม่ น่าเสียดายเขาแพ้ไปแล้ว
เฮ้ยมีคนเอาเข้ามาเข้าร่วม สวัสดีครับ
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับ
สวัสดี เอ้ยเบาเสียงกีตาร์ลงแป๊บนึง ขอบคุณครับโอเคแหมสั่งได้พอดีผมสั่ง AI ด้วยเสียงได้โอเคสวัสดีครับ
AI โอ้โห
ไม่พูดอะไรหรือเขากลัวเสียง
สวัสดีครับ
กลัวเสียงผมกันเหรอ
เขากลัวคุณไง
เขาพูดแล้วเขาพูดแล้ว
ไม่เห็นได้ยิน
เอาใหม่ครับลองพูดดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จระเข้ฟาดหาง นี่สเต็ปครับ ไปพ้นกู
โอ้ยมึนหัวอยู่
ไปพ้นอย่ามายุ่งกับกู ไอ้พวกชั่ว แหม
คนข้างหลังไม่รอแล้วนะ
เอาเขาออกไปเลย
เนี่ยคุณไปทำให้เขากลัวเขาออกไปเลย
เขาผิดกู
นี่ ชายคนนี้ชายคนดี
เออยอมรับก็ได้ ยอมรับก็ได้เออยอมรับก็ได้ ระเบิดเบิร์ดที่ดีทิ้ง
เขากลัว เขากลัว
ให้ตายเถอะเป็นแค่หมายังผิดอีกเหรอ แหมดูดิต้องแบกไอตัวอะไรก็ไม่รู้แหมกล้ามโตเดินเองไม่เป็นเนี่ย
อืม
โอ้โห คนอย่างนี้
ครับครับขอโทษครับ
โอ้เราไม่ได้ว่า
โอ้โหรับไม่ได้แหมตะกี้ด่ากู
ไอ้เหี้ยนะ
กูยังรับได้เลย
เดี๋ยวผมด่าผมพูดตอนไหนวะ
อืม
ผม
โอ้โหก็
ไม่เคยเว้ย
เลยก็ เลยแม่งก็ เปลี่ยนเรื่องก็
อ๋อ
แหม
ต่างกันต่างกัน
แหม แหม
อืม
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกัน
เอ้ยดูดิดูดิดูดิโอ้ยดูดูดูเขาอ้างเขา
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันคำไม่เหมือนกันคำอุทานไม่เหมือนไม่เหมือน
460 องศา อ้าวเขาอุทานโอ้ยอันนี้ก็อุทานอันนี้อุทานอันนี้อุทาน
ไม่ว่ากัน
แหม อุทานอุทานอันนี้อุทาน
โอ้โห
ไอ้เย็ดเด้เอ้ยอุทาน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 
โอ้โห เอ้ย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  อืม
โอ้ยไอ้สัน โอ้อันนี้อุทานอุทาน
อันนี้อุทานใช่ไหม
ใช่ใช่ อุทานอุทาน
อุ้ยอันนี้อุทานใช่ไหม
เออใช่ใช่อุทานอุทานโอ้ยไอ้ใหญ่แต่กล้ามเอ้ยอุทานอุทานอุทาน
อืม อันนี้อุทานใช่ไหม
อุทานอุทาน
แปลกๆเป็นคำอุทานที่แปลกไม่เคยได้ยินคำอุทานอย่างนี้
อืม ยังยัง
อ๋อ แหมคิดว่ากล้ามโตแล้วเจ๋งเหรออุทานอุทานใช่ไหม
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เพื่อน
คนละ
โอ้เอาพูดสองคนโดนสองคนเลยโทษทีโทษทีโทษที
ไม่พูดถึงใครพูดถึงใคร พูดถึงใคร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 
โทษที
อันนี้สักคนลำบากนะ
แหมคิดว่าเป็นเอเลี่ยนแล้วเท่เหรอวะฮะเออยืนสองขาแล้วเท่เหรอเออหมายถึงแฮมสเตอร์นะหมายถึงแฮมสเตอร์หมายถึงแฮมสเตอร์นะไม่ใช่
ยืนหลายคนแล้วนะหลายคนนะตอนนี้หลายคนนะตอนนี้หลายคนนะ
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาเปล่า
แหม กูยืนสี่ขาอยู่ตัวเดียวในเซิร์ฟด้วย ทำไงดีวะเนี่ย ไม่คิดว่าเจ๋งเหรอวะกระจกอ่ะโอ้ยืนสี่ขาเหมือนกันเลยแหม นี่แหละมึงพวกแกมึงเป็นเพื่อนที่ดีของกูเลยจับมือหน่อย
เดี๋ยวกระจกยืนสีขา
เออ แหม ในเวอร์เนี้ยบอกเลยว่ามันมีอะไรเข้าข้างเราหรอกใช่ไหมใช่ไหมเออใช่ว่ะโอ้แหมกระจกนี้แม่งตอบตรงคำถามเนี่ย
ใช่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 
แหมกระจกกูไม่มีเสียงแบบนั้นนะกระจกกูเนี่ยAI หรือเนี่ย อ้าวกด V เพื่อพูดนะ เขามียี่ห้ออยู่แล้วพูดได้ใช่ไหมพูดได้กด V ขึ้นมาแม่
พูดได้พูดได้พูดได้
ไม่หมายถึงถามนี่ไม่ได้ถามเอง
ผมก็พูดได้ เดียวเลย
แม่ใช่ไหมพูดได้พูดได้ให้พูดหนึ่งคำ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใครก็ได้
ใช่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 ไหม
ใครก็ได้มิวไมค์แฮมสเตอร์ที
ใครก็ได้ไงคุณพูดอยู่ ทำไมอ่ะ เออคุณต้องมิวเขา
แหม ให้เขาเป็น mute player ไปเหอะเชื่อ ไหนพูดเลยไม่ต้องอายเพื่อเราเป็นมิตรมั้ง
สวัสดีครับ
พูดเลยไม่ต้องกลัวเอาเลย
สวัสดีครับ
ไม่พูดเหรอ เฮ้ยต้องพูดหน่อยแล้วเอาเลยรออยู่
พูดอยู่
ไม่
เขาพูดอยู่
เอ้ยข้างหลังมีแมวหนึ่งตัวกัดแฮมสเตอร์ให้ <laughs>
โอ้โห
เฮ้ย
โหดไปโหดไปโหดไป
เอ้ยสังหารโหด
เอ้ยพูดแล้วพูดแล้ว
ยัง <laughs> อันนี้ข้างหลังไม่เกี่ยว
เอาเป็นคนนะตัวตาไม่ดี
แหมตาถั่วคุยแต่กับผู้หญิงอะดิ
เอ้ยด้านหลังมาด้านหลังมามีคนมีคน
ดราม่ามีคนรูปโลกเอ้ยไม่ใช่ไฟเทคเอ้ยไม่เขาเรียกอะไรนะ
มีคนมามีคนมา
เอ้ยพูดได้
เออนั่นสิ
เฮ้ยคนนี้คนรู้จักแหมไม่เคยขอเป็นเพื่อนหรือเคยวะ เอาเลยครับถ้าใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย